เอาละครับ ตอนนี้ทางขาดอยู่กลางประจันตคามนะครับ <laughs> ไปไม่ได้ ครับแต่เห็นว่าน้ำไหลเชี่ยว มาก แล้วทุกคนก็โซเชียลกันนะครับตอนนี้ <laughs> ที่เห็นเหลี่ยมๆในห้องน้ำนะ อ่าครับโชเฟอร์เป็นไงครับโชเฟอร์ <laughs> วิดีโอครับวิดีโอ <laughs> มันมากมัน
ก็เดี๋ยวยังไงผม ขอสัมภาษณ์คนในพื้นที่แล้วกันครับไม่ทราบว่าลุงรู้สึกยังไงบ้างกับการที่น้ำท่วมครั้งนี้นะครับ เป็นไงบ้างครับ
เปียก
เปียกใช่ไหมครับ อ๋อ เข้าใจครับฝน น้ำท่วมเนี่ยเปียก แล้วลุงเลยรู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกเปียกครับ
อ๋อโอเคครับ
อ้าวคัด